สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่องที่มีแต่ความอร่อยทำกับข้าวบ้านๆทำอาหารง่ายๆมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้มาในเมนูข้าวต้มปลาหมึกค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลย ใครอยากได้วิธีการทำนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือปลาหมึกค่ะ วันนี้ใช้ตัวใหญ่ๆเลยก็คือปลาหมึกอินโดค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการหั่นปลาหมึกกันค่ะ แอดมินก็ล้างปลาหมึกอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ควักไส้อะไรออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นที่พอคำแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งเสิร์ฟหรือว่าถึงสองเสิร์ฟเลยนะคะสำหรับปลาหมึกตัวใหญ่ๆตัวนี้เลยค่ะ ขั้นตอนในการหั่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือสามเกลอ มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทยในปริมาณที่เท่าๆกัน จากนั้นก็มาตำให้ละเอียดนะคะ วันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็มาหั่นขึ้นช่ายค่ะ บางคนไม่มีขึ้นช่ายสามารถใช้ผักชีได้ใช้ต้นหอมก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็คือกระเทียมเจียว วันนี้ใช้กระเทียมเจียวที่ซื้อมานะคะ ไม่ได้เจียวเอง สำหรับคนที่อยากจะเจียวเองเจียวได้เลยค่ะ ต่อด้วยข้าวอยู่ที่หนึ่งถ้วยค่ะ ต่อไปให้มาตั้งหม้อ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่เป็นสามเกลอลงไป แล้วก็ใส่เป็นข้าวลงไปค่ะ ข้าวต้มจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือต้มให้ข้าวอืดขึ้นมา บางคนก็ชอบทานแบบนี้ บางคนก็ชอบทานให้ข้าวยังคงเป็นเม็ดอยู่ค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยว่าชอบทานแบบไหนนะคะ วันนี้ข้าวต้มของแอดมินก็คือจะไม่ต้มให้เละจนเกินไป แล้วก็จะไม่ต้มให้แบบข้าวเป็นเม็ดมากนะ ก็คือเอากลางๆมาปรุงรสชาติกันค่ะ
ค่ะ
ใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ ให้ใส่กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็เหลือไว้ตกแต่งตอนจัดเสิร์ฟด้วยค่ะ วัตถุดิบนี้ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็คือตั้งฉ่ายค่ะ แอดมินใส่ตั้งฉ่ายลงไป จากนั้นก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะกลับมาเดือดค่ะ ตัดภาพมาที่ข้าวต้มเดือดแล้วค่ะ ให้เราเตรียมปลาหมึกค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไป แล้วปลาหมึกสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ แป๊บหนึ่งเขาก็สุกแล้ว ตอนนี้ปลาหมึกก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียมเป็นพริกไทยป่นค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไป จากนั้นก็เตรียมเป็นขึ้นช่ายค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไป จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จัดเสิร์ฟเราก็จะได้ข้าวต้มได้อยู่ที่ประมาณสองเสิร์ฟนะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำข้าวต้มปลาหมึกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ